ในปัจจุบันเพลง K-POP ก็เรียกได้ว่ามีโปรดิวเซอร์จากต่างประเทศเข้ามาทำเพลงกันอย่างมากมาย โดยในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ ก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นเป็นอย่างมาก โดยแม้หลายคนอาจจะไม่รู้จักชื่อของเขา แต่ก็คงจะเคยได้ยินวลีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งคำที่ปรากฏอยู่ในเพลงฮิตมากมายเหล่านี้นั้น ก็ล้วนแต่เป็นผลงานของโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่า Dem Jointz ทั้งสิ้น โดยใน Thumbs Pick Up วันนี้ เราก็จะมาดูการเริ่มต้นสู่การทำเพลง K-POP ของเขา ไปจนถึงการทำผลงานเพลงระดับแดซังกันครับ ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง 50,000 sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ 100,000 sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ Dem Jointz มีชื่อจริงว่า Dwayne Allen Abernathy Jr. ที่เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็น in-house producer ให้กับค่าย Aftermath ของ Dr. Dre มันจึงทำให้แนวเพลงผลงานของเขาในช่วงแรกนั้นจะโฟกัสไปที่ฮิปฮอป R&B เสียส่วนใหญ่ มีผลงานกับศิลปินระดับท็อปชั้นนำของโลกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นริฮาน่า คริสติน่า อากิเลร่า หรือแม้แต่คานเยเวส แต่หลังจากที่อยู่ภายใต้คนอื่นมาพักหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจตั้งสตูโปรดิวเซอร์ของตัวเอง เปิดรับงานจากทั่วทั้งโลก นั่นจึงทำให้มีค่ายหนึ่งที่โฟกัสไปที่แนวเพลงฮิปฮอป R&B ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อให้เขาทำเพลงให้ ซึ่งค่ายนั้นก็คือ SM Entertainment นั่นเอง โดยผลงานแรกที่เขาได้ทำนั้น ก็คือเพลง B-Side จากอัลบั้ม The Red ของสาวๆ Red Velvet ที่มีชื่อว่า Don't You Wait No More โดยหลังจากการร่วมงานคราวนี้นั้น ความรู้สึกคลิกในบางอย่างก็เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย SM ก็จะถูกใจผลงานของเขาเป็นอย่างมาก และเรียกใช้บริการเขาให้มาทำเพลงให้กับศิลปิน SM อีกมากมาย
끝났어 love.
โดยสำหรับตัว Dem Jointz เองนั้น เขาก็พบว่าการทำเพลงให้กับศิลปิน K-POP นั้นมีความสนุกเป็นอย่างมาก เพราะมันได้เปิดโอกาสให้เขาทำอะไรอยู่นอกกรอบแทบจะตลอดเวลา แถมทั้งทาง SM และแฟนคลับก็ให้การตอบรับผลงานของเขาเป็นอย่างดีอีกด้วย มันจึงนำมาสู่การที่เขาได้รับมอบหมายให้ทำเพลงให้กับวงไอดอลที่เพิ่งจะเดบิวต์ไม่นานในตอนนั้น ซึ่งก็คือ NCT 127 นั่นเอง
Gonna be only
โดยอาจจะเรียกได้ว่าผลงานที่เขาทำให้กับวงนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะถึงแม้มันจะไม่ได้ถูกหูทุกคน แต่มันก็ล้วนแต่เป็นเพลงติดหูที่ได้รับความนิยมแทบจะทั้งสิ้น และด้วยสไตล์หักดิบเปลี่ยนแนวกระทันหันระหว่างในเพลงนี้เอง มันก็ทำให้เขาได้ไปเตะตาค่ายใหญ่อีกค่าย ที่กำลังพยายามจะปั้นวงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ ในคอนเซปต์ที่เน้นไปที่การ mix เพลงผสมผสานไม่ซ้ำใคร ซึ่งพวกเธอก็คือ NMIXX นั่นเอง โดยแทงก็เป็นผลงานเพลงแรกที่เปิดตัวมาก่อน OO แถมหลายคนยังดูจะชื่นชอบมากกว่าเพลง title หลักเสียอีก มันจึงกลายเป็นว่า Dem Jointz นั้น มีส่วนในการสร้างรากฐานวง K-POP ใหญ่ๆในวงการถึง 2 วงเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ แต่ก็คงไม่มีปีไหนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาในวงการ K-POP มากไปกว่าปี 2024 เพราะตั้งแต่ต้นปีเขาก็ได้ข้ามไปร่วมกับศิลปินระดับท็อปปัจจุบันอย่าง IVE ในการปล่อยผลงานที่ชื่อว่า HEYA ออกมา และเพลงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ฮิตที่สุดในปีนี้ไปในทันที แต่ในขณะที่ HEYA กำลังฮิตฮอตอยู่นั้น ก็มีอีกหนึ่งผลงานใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเขาได้กลับมาร่วมงานกับ SM อีกครั้ง และคราวนี้ทำเพลงให้กับวงท็อปของค่ายอย่าง aespa โดยนี่ก็เป็นการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์คู่บุญของค่ายอย่างเคนจิได้ผลงานที่ยังคงสไตล์ความเป็นวง แต่ก็มีกิมมิคที่โดดเด่นและสร้างสรรค์ตามสไตล์ของ Dem Jointz อยู่ด้วย ซึ่งมันก็คือเพลงที่ชื่อว่า Supernova นั่นเอง
Nova, Can't stop, hyper, stellar.
และแม้ว่าในตอนที่ทำวิดีโอตัวนี้อยู่นั้น ปี 2024 จะยังไม่จบลง แต่ Supernova ก็กลายเป็นว่าที่เพลงแห่งปีไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะนี่คือเพลงที่ทำ Perfect All Kill หรือการขึ้นอันดับหนึ่งในทุกชาร์ตได้มากที่สุดตลอดกาล และส่งให้สาวๆ ได้รับรางวัลแดซังไปเป็นที่เรียบร้อยในงาน The Fact Music Awards ที่ผ่านมา และคงเดินหน้ารับแดซังที่เหลือตลอดทั้งปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลให้เขากลายเป็น hitmaker คนใหม่ของวงการไปในทันที โดยระหว่างที่ทำวิดีโอตัวนี้นั้น Dem Jointz ก็ยังมีผลงานกับศิลปิน K-POP อย่างต่อเนื่อง แต่อีกหนึ่งผลงานที่หลายคนดูจะให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือเพลง title ที่มีชื่อว่า Go จากอัลบั้มเต็มชุดใหม่ของ ITZY ที่กลับมารวมตัวแบบครบ 5 คนอีกครั้ง ซึ่งการประกาศว่าได้ Dem Jointz มาช่วยทำเพลง title ในคราวนี้นั้น มันก็ทำให้ทั้ง MIDZY และแฟน K-POP ทั่วไปเกิดอาการตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าทางค่ายนั้นน่าจะเอาจริงเอาจังกับการโปรโมทครั้งนี้เป็นอย่างมากนั่นเอง ซึ่งก็ต้องมาดูกันแหละครับ ว่าผลงานเพลง title ครั้งนี้ของ ITZY จะฮิตตามคนอื่นๆหรือไม่ ยังเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปหรือ Incoming นั่นเอง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ